สวัสดีครับ ชื่อชื่อตั๋งชื่อจริงชื่อเสาเมฆ ศรีทองคำครับผมครับก็เพิ่งจบการศึกษาจากเตรียมอุดมดนตรีมหาวิทยาลัยมหิดลชั้นม สี่ ห้า หก นะครับ เริ่มจากคุณแม่พาไปเรียนตั้งแต่เท่าที่จำความได้สักประมาณ สามสี่ ขวบเนี่ยแหละครับ ก็ เริ่มจากหลักสูตร JMC เลยแล้วก็ไล่ขึ้นมา เรื่อยๆเป็น JXC JAC จน สุดท้ายก็ ก็ ก็ complete จนจนจบโดย เรียนมาใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ ปีเนี่ยครับ เป็นจริงๆต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ที่มีความสุขมาก เพราะว่าเราได้เรียน ดนตรีที่แบบเริ่มจาก ง่ายก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปตามแต่ละระดับอายุว่ามีความยากตรงนู้นตรงนี้บ้างเราต้องเล่นเพลงเพื่อสอบเราต้องทำการแต่งเพลงหรือว่า improvise หรือว่าแม้กระทั่งหลักสูตรเกี่ยวกับทางความรู้ทางด้านดนตรี อย่างเช่นพวกทฤษฎีดนตรีพวกนี้ก็คือได้เรียนรู้มา ค่อนข้างเต็มที่ เลยครับผมจน พอได้ เข้าม.ปลายก็เลยตัดสินใจได้เข้าศึกษาต่อด้านดนตรีแล้วก็ จริงๆต้องบอกว่าได้ได้นำความรู้ที่เรียนมาตลอด สิบ กว่าปีกับหลักสูตรของ JMC นี้มาพัฒนาต่อยอดระหว่างเรียนดนตรีค่อนข้างเยอะมากทั้งเรื่อง การ composition การแต่งเพลง แล้วก็ การใช้พวก ear training ก็คือการใช้หู แล้วก็ทฤษฎีต่างๆในการเรียนดนตรีอย่างเงี้ยครับ ผมได้มีโอกาสเข้าร่วม เจ โอ ซี Camp สอง ครั้งครับ มีครั้งแรกย้อนกลับไปที่ได้เข้าร่วมกับพี่โตก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาก็เป็น เป็นไอดอลผมตอนเด็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการที่ได้ไป เล่น โชว์ เพลงแต่งก่อนที่จะเกินอายุผมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะจบออกมาก็ รู้สึกดีมากเลยที่ว่าได้ร่วมคอนเสิร์ตกับ Yamaha บ่อยครั้งมากครับผม
เห็นเขาเดินบนเส้นทางดนตรี เราก็รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจนะครับว่าตอนนี้เขาเลือกที่จะเรียนต่อทางด้านดนตรี เขากำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศครับ ถามว่ากรอบที่เราวางไว้ก็คงก็คงไม่มีอะไรมากมายแล้วนะฮะ ก็ให้เขาตัดสินใจเอาเอง ว่าเขาจะ เบนหรือว่าให้น้ำหนัก ไปทางด้านไหนของดนตรีครับ
ที่บ้านก็จะให้กำลังใจผมตลอดว่าตั้งแต่เด็กเลยคือทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติๆทุกคนที่บ้าน บอกผมว่าอยากให้ผมเรียนในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือท่านก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าเนี่ยผมอยากจะเรียนอะไรจะต้องเป็นอย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้ก็คือสุดท้ายผมก็เลือกที่ว่า จะมาเรียนดนตรีท่านก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ก็คือทั้ง ยินดีให้ไปเรียนโรงเรียนมปลายที่เป็นด้านดนตรีโดยเฉพาะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปแข่ง ได้ไปเข้าค่ายในที่ต่างๆ ได้รู้จักกับคนใหม่ๆ รู้จักกับผู้ใหญ่เพื่อนๆ ซึ่ง คุณพ่อคุณแม่ผมมีส่วนช่วยมากๆเลยครับผม ก็อยากให้เรียนด้วยความสนุก บางทีเราอาจจะ เครียดบ้างเพราะเราต้องซ้อมเยอะหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบางทีลองนึกว่าให้มันเป็นภาพที่ว่าแบบ เราลองเล่นไป เราได้ฟังเพลงเพราะๆเราได้ enjoy กับสิ่งที่เรากำลังสร้างออกมา ซึ่งมันก็คือดนตรีอะครับ ดนตรีมันเป็นภาษาสากลที่ทำให้ ทุกคนสามารถยิ้มไปได้ด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็สนุกไปกับการเล่นตลอดครับผม